กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้อยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น channel นะผมจัดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาวันนี้มาอยู่กับเจ้าสาวถ้ำเหมือนเดิมครับผมมาวันนี้ก็ทุน500นะผมมาเราก็จะปรับ bet ไปที่ bet 30เลยละกันนะผมมาปรับเทอร์โบครับปกดยาวๆไปเลยครับผมมาดิครับดอกแรกครับผมมา ดูเอาละกันนะครับผมมาโอ้โหค่ายไหนไม่แจกแต่ค่ายนี้แจกดีจริงๆครับผมมาจัดไปมา ขอยาวๆไปครับผมมาสวยงามมีเลยครับผมโอ้โหมาครับมาโอ้โห จัดไปครับผมว่าจังไหนโอ้โหเงียบจ้อยครับ มาดิครับ มาไหมโอ้โห จัดมาอีกทำไม ไหลไปดิครับโอ้โหมาดิครับเงียบจ้อยอีหลีเงียบจ้อยอีหลีบอมาดิครับพอได้โยนได้โยน ได้โยนอยู่ครับผมมาครับวายมาแบบนี้โอ้โหเต็มหน้าอาญาไป400ครับผม โอ้โหบางแรกมายังไงล่ะครับผมบางนี้มา1,200ครับผม สุดบอครับว่าผมสุดบอสุดบอสีแดงแดงสียังไง บางนี้ครับผมจัดไปครับผมก็ซูเปอร์ไปครับ1,900ครับผมมา เหลืออีก2ดอกครับผมว่าจังไหนบางนี้เคเต็มหนาอาญะมา1,100ครับผมโอ้โหไปครับยาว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 ว่าจังไหนสีม่วงโอ้โหเกือบไปแล้วเนาะ จัดไปครับเบาๆครับ1,100นะ มาดอกสุดท้ายว่าจังไหนขอเน้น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 มา1,800ครับสีเขียวสีเขียวมาดิครับไหลด้วยสีแดงไหมโอ้โหครับสีแดงขาด1ช่องก็ซูเปอร์ไปครับผม4,700ครับผม มาครับบังแรกครับผมโคตรฟุกนะครับผมมา ฟุกอีหลีครับผมมาขอปรับ bet 40 bet 50ไปเลยแล้วกันนะผมมา ยาวๆไปครับผมมาดิครับมาดิครับมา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 บอมาบอมาบอมาบอ บอมากับจะไปแล้วนะบอมากับจะไปแล้วนะ มาดีมาดี มาดีมาดีมาดีครับเอา10,000 10,000จนได้แล้วผมว่า มาดิมาดิหมื่นหมื่นถอยเลยหมื่นถอยเลยโอ้โห หมื่นไม่มาครับมา20,000ครับผมโอ้โหสุดบอครับผมมา วางนี้จัดไปครับผม14,000ครับผมสุดบอครับผมโอเคครับผมสุดแบบนี้ผมก็จะถอยทับละครับผม บวกมา22,000ครับผมทุน500นะครับผมโอ้โหสุดบอครับผม วันนี้ก็จะถอยทับไปก่อนแล้วกันนะผมโอเคครับก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมขอบคุณครับ